ทองจันทร์
เย่
พรุ่งนี้ละเจ้าสิเข้าแต่งงอ
<laughs>
เอ้ยออกมาเหิน
พี่น้องเอ้ย อ๋อคักแท้
สุดยอดสุดยอดสวยงาม
แต่ก่อนเคยเห็นแต่ในคลิปบอโบนี่นะอุ้ยมาแล้วบัดนี้มาพี่น้องเอ้ยมาแล้ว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 
เออ เห็นตัวจริง เห็นตัว
อ้าวบายบายติ <laughs>
ไม่ได้ครับ
กลับลาวเหรอซะ
แม่คำน้อย
โอ้ยนี่ขับมันขับเร็ว
อุ้ยของใครของใคร
ของไผน่ะ
เอาน้องใส่ไว้ อาจเปิดเสียงมัน
แล้วสาวหมอโทรมาสาวแพทย์โทรมา
สนใจ
นั่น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 เซเซ เดี๋ยวจังได้ปิวด้วยฮะ
ฟ้าต้อง โอ้ย บินเลยนี่
วัยรุ่นอันนี้
นี่
แล้วเราขับแบบไหน นะ
น้องมาเด้อกลับลาวเด้อพี่น้องไปลาวแล้วครับ
กับเราอ่ะ
กลับลาวกลับลาวกลับลาวครับกลับลาว
ครับ
กับเรา
กิโลเลยจับลาว
ของแม่นบ่ทางเรา ทางเดียวกันบ่ น้องคิดว่ามาทางนั้นบ่เลย
เรียนเรียนเรียนห้องกันนี่ก็นี่ เรียนโรงเรียน
บ่ได้
เรียน ตั้งเดียวกัน
สบายนะ
ห้องห้องเดียวกัน
นะ
ไส้กรอก
เป็นหน้าสาวบ่นี่นะ
ร้าน
ไอ้ซักน่ะ
ร้านแม่
เขาเขาเอิ้นมันน่ะสาวลูกลูกเขาเอิ้นน่ะสาวเอิ้นเอิ้นยาลูกเอิ้นยาเมียก็เอิ้นยา
อ๋อเถอะ เลาะเด้อพี่น้อง
เหรอ โอ้ใส่กรอกนี่แหละของแท้ เป็นไงที่ได้กินใส่กรอกแบบ
เป็นห่วงอยู่นี่ไม่ยอม
โอ้ยโย่ไอ้สิปันสิไป
อ่ะ
แพงแพง
มันจะแพงยังไงกันลูกละห้าบาทนี่เรา
ลูกละห้าบาทที่เก่าก็ไม่ได้อันนี้นะไม่ได้ถึงนะ โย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 จับไว้
น้อยน้อยเห็นแล้วแต่น้อยเห็นแล้ว
ไอ้ ไอ้เอารองเท้าใส่กระเป๋า
มีเลย
หน้าขูดเหมือน
โอ้ยลืมแล้วอาจับขาในบาทนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ยังอยู่
สบายดี เอฟ ซี โคราช
สาวแพทย์โทรมาให้เหรอลูกแก
เอฟ ซี โคราช เอฟ ซี ฝั่งไทย ทุกท่าน ใช้บริษัทเรา
เนี่ย แล้วก็ฮอด อ้าวหาเอ้ยตกใจหมดตำรวจลาวอีกแล้ว
เอ้า บ่ได้ความเฮาบ่น่ะ
ตำรวจลาวตำรวจลาว
ฮะ
ตำรวจลาวว่าซั่น
ตำรวจลาวเร็ว
ตำรวจ
อ่ะมีบ่อ่า เดี๋ยวส่งไปข้าง
ดี เอส ซี ซี
คนที่เอง
ตา
ป่าป่ากล้วย
ตา
ในตลาด
แต่ว่าทำงานใกล้คักเนาะ
เจ๋งเจ๋งผู้สาวจะเคยเป็นเซเว่น
เราตลาดนี่บ่ลงมาหลอดตลอด
เดินง่ายขนาด
ใกล้ๆเนาะ เก่งเลยตลาดนี่ของเพื่อน
นี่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  งานที่ ก็เป็นข้อหาร
แบบนี้
เราเป็นข้อหา
เพราะโลกเพราะเป็ด สิ่งไม่หา
เออ วัยรุ่นเนาะ
อ๋อสิ่งเขาเป็นอย่าง คนอื่นสิ่งเขายาก เพราะเขาไม่ได้ครับ
แม่ แม่นโอ้
นี่นี่มันมันใจเออมันมันใจ
แบบนั้นแล้ว
มั่นใจไผมั่นใจมันเนาะ
คนละอย่าง
ใครก็มั่นใจใคร
โอ้
ใครก็มั่นใจตัวเอง
โรงงานหลายเนาะ โรงงานหลายโอ้ยขอเข้าโรงงานนำลุงบ่
ในเขาเขาบลับเขาว่าเกณฑ์เขาตั้งมาเลย
เอากี่ปี
สามห้าลบ
รปภเป็นยามเลย
สอนถน สอนถนนเด้งามอะลิ สอนถนน
เอาจักเส้นบ่
ก็เอาหมวกไอ้มาใส่
อยู่ไส
บาท
อย่าเข้ามาพี่
เออ
เข้าใน
นอกไว้ตัดผมออกมาแต่นี่นี่มานั่งอิง
ไส ตัดผมได้ไส
นี่นะมันตะกี้มันก็ยาว เอาอิง
อ่ะเอาโอ้อยู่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 
วิน
อ้า
ภาพบรรยากาศ
เออเออยิงเลยเออ
อ่าบนถนน จังหวัดนครโคราช
นครพนม
นคร
อันนี้นครราชสีมา
นครโคราชสีมา
ใครอยู่อันน่ะไก่น้ำเที่ยวเพิ่นเว้าให้ยันเว้าบ่ถูกก็ได้ มันยังลงเก่งบ่อันน่ะบ่ได้แม่นนะเว้าโคราชนครราชสีมา
ไปชม
เออ ที่หมอ หมอไปบอกคนซื้อขายตั๋วว่าโคราช เราเราที่นี่ไอ้คนออกตั๋วน่ะเป็นนครราชสีมา
เออ
ก็จะฟ้าเขามาขอเขาเว้น
อ่า
หมอตึงอันนา เปลี่ยนสีเหมือนน้อยตกใจยันมาว่าทันเว้นยัน มาว่าทันเว้นก็โดนหรอครับ
อืม
จักกี่โดนเตะจักกี่โดนเย็นตรงเย็นน้ำขวยหมดกับว่าจัก
เออ
นี่โรงไฟฟ้า
อ๋อ
เออโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้า อันนี้โรงเบียร์โรงเบียร์โรงเบียร์
โรงไฟฟ้า โรงเบียร์ไทยบ่เนี่ย
อ่า
เบียร์สิงห์บ่แม่นเบียร์แม่นบ่ลุง
เบียร์สิงห์
โรงไฟฟ้าบ่แม่นเราผ่านเมื่อคืนเมื่อคืนนั่นบ่อันนี้บ่
เบียร์
ว่าเบิ่งเบิ่งไอ้เสาสัญญาณบ้านลุง
โอ้
บ่ชัดบ่ชัดสิไปไส
เออ
โอ้เนาะ
ไปบ้านผมไปบ้านผมบ่เห็นเลยติ
จำพ่อจังจวดๆดอก
อืม
ไปบ้านผมบ่เห็นจักต้นเลย
จำพ่อจังจวดจวดต้น
เออ
เขาไว้
หยังลุงเก่งอันนี้
เออ นี่แหละ
อ่าอินทผลัม
ไอ้ เออนั่นไอ้ขนาดบ่แม่นไอ้อยู่ลาวบ่ค่อยมี มานารู้เสยไอ้คิดอยู่เด้ว่าสิ
เออ
หวานบ่
หวาน
หวาน
เขาเอาไปเอาไปเฮ็ดไอ้เชื่อมเนาะ
คือ เพื่อนบาวารีได้มี
เออ
โรงยายายากันยุงตาช้าง
โรงยา
ยากันยุง
ลง
โอ
ยากันยุง้อันส่งเอาก็
โรงงานหลายเนาะแต่เนาะ
อืมสี่สิบแปดโรง
โอ้
ใกล้ๆบ้านลุงมีแต่โรงงานนะ
อืม
มีแต่โรงงานใหญ่ๆนี่มีแต่ตำรวจลาวทั้งนั้นเลยนะ
เออ
เพิ่นบ่
ผู้ใหญ่ รปภ ว่าตามลุงเนาะ ตำรวจลาวว่าซั้น
<laughs> อ้าโธ่อันนี้ก็บริษัทอีกบ่จ้ะโอ้
อา
อืม นี่นี่กับบริษัท นี่พวกไอ้พวกพม่ามันสิมาโอนเงินตู้นี่กลับบ้าน เงินออกปึ๊บมันก็สิมาโอนตู้นี่
วะ
เออ สถานศึกษา
อา
สีไทยซุปเปอร์แวร์
ถนนนี่แบบปื๊ดปื๊ดเลยน่ะเลยน่ะสุดยอดเลย
เนี่ย อ้ายบ่มาตั้งแต่คืนนี่แหละ
เออเขาเจ้าบ่ให้อะ
ขี่มาเร็วๆขี่มาเร็วๆก็ต้องมาเบรก
เออ ลงไปแยกออก เขาเฮ็ดระนาดไว้ เขาบ่ให้แล่นไวเนาะ
เขาเจ้าบ่ให้แล่นไวเนาะ
แม่น
แต่นี่ก็ยังเหยียบเอาเหยียบเอาเว้ย ป๊าดโถ่ เลาะชมเมืองโคราชพี่น้องเอ๊ย
ใจกลางเมืองเลยบ่ลุงเก่งนี่น่ะ
อันนี้นอก
ยังนอกอยู่บ่
ไอ้ใจกลางเมืองนั่นมื้อคืน
เมื่อคืน
อืม
อ๋อบ่อน บขสนะ
บ่บ่เกือกบ่กลางแม่ยาโมน่ะกลางเมือง
แม่ยาโม
เออเออบ่ได้พาน้องไปแม่ยาโมซ้ำว่าแต่รถว่าแต่รถบ่อยู่มันจอดอยู่สองคันพุ่นจอดอยู่พุ่นเนาะ
หือลุงเก่งบ่พาไปนั่นแหละ
มาไปจั่งใดนนยางเล่นยางโอ้เล่นเล่นงาน
จักอยู่
อ้าวมันไปทางนี้
น้องว่าอยู่บ้านนั่นเนาะไปแน่ลุงเก่งมีแต่นอน
มันบ่ได้ออกหน้าเขตเนาะ
หือ
มันไปทางนี้วะ
นั่นแหละมา
อันนี้มันแท่งหยังนี่
แท่งน้ำประปา แบบแบบถึงน้ำน้ำจะบ่ไหลก็สร้าง มันอยู่ในข้างบนน่ะ
เออ
ก็ใช้ได้จนกว่าน้ำจะไหล
แต่กี้ แต่กี้มีคืออยู่เซโนแม่นบ่
เออ
เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้บัด
จ้างบ้านมานะกับมีทุกหมู่บ้านบ้าน บ้านไทยทุกหมู่บ้านต้องมีแบบนี้บ่ได้ระบบโครงการเขามาแบบนั้น
แม่น
เจ้าลองไปเฮ็ดว่า
บ่ได้แหละเนาะ
ในบ้านตาย เสียกันหนาว
โอ้โธ่คักกะลีเนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อมันสิพาไปลัด มันดิพาลัดเข้าไปไปพาดอันนี้ทางเขาเขาหมู่บ้านเขาข้างหลังจะเป็นหมู่บ้าน อันนี้ยังอยู่ในเขตอุตสาหกรรมอยู่
อืม
เขตโรงงาน
เออหลายนี่เนี่ย
หลานสาวสิพาเลาะเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อยู่เขตอุตสาหกรรม โรงงานทั้งนั้นเลย
เออ
หลานสาวสิพาเลาะมื้อนี้
เดี๋ยวมีเงิน มีเงินมีทองให้มาเบิดทุกคนนั่นล่ะ
เอ้ วันที่สิบหกมาใหม่
เออ เหลือสามคน เหลือสามคนก็
มาโดนโดนแหน่เว้ย เป็นเดือนโลด
เออ นี่หยังนั่งแก๊สอืมอืมอืม
คิดฮอดโรงเรียนบ่ โอ้ ตึกนี่งามนี่
คนเศร้าครับแค่นี้ก็
คิดฮอดลูกนั่นแหละ
ห้องเช่า
อืมเจ้าของตึกนี่มีตังค์
ข้าวมันไก่ ข้าวหมูหวาน อุ๊ย ข้าวหมู ข้าวขาหมู
ข้าวหมูหวาน
<laughs>
ของเมื่อวานน่ะ
อ๋อจะแวะโลตัสซื้อหยังอีก
โอ้ โลตัสว่าซั้น
โลตัสตายไปนานเนาะ
โลตัส
ไส
เออโลตัส
โลตัสบ่น่ะ
แม่น
ก็นั่นไว้อันเดียวโลตัส
โลตัสโก
ซื้ออะไรเว้ย
ฮะ
เออ น่ะ นี่เด้
อ๋อซื้อกระเป๋าไป
เออไป ไปเบิ่งกระเป๋า
ไปเลือกเอาอันใหญ่ๆเลยไป มา
อ่ะเออ
น้ำหมวก
เอาไปทำไม ใส่เกี่ยวข้าว
เอาวะ
เพราะว่าแบบนี้ นะนะ
เออน้อยน้อย
ฮะ
ไม่เอาสองอัน
ของเขาคือใหญ่กว่านี้เด้
เจ๊มีไงกว่านี้บ่ครับ
พออยู่เลยนะ
เอาเอาเอานั่นแหละ
เอาสองอัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวพอดอก สองอันไปเลย
เอาซองก็เอาเถอะ
เอาไปเอาไป ว่าหมดเลย
ไม้สอย
โต๊ะรีด โต๊ะรีดเสื้อผ้า
หัวหน้ามาใส่ในนะหัวหน้า
ไป
มาใส่เนี่ย
มา
ใส่ว่าเป็นบ่เคยบ่เคยเปิดร้าน
เอาไหน
เอานี่ครับ
สอย
โอเค
สอยเล็กมันลงมาเลยสอยเล็กเกาะมันลงมาเลย
เออเนาะ เอ้ยเขาเป็นงูใช่ไหมที่ไปเอาของมันลงมา
แน่ ไปทั้ง อ้าย
เอาเน็ตวะ
ครับ
โอเค
อ่าเพิ่นเพิ่นยากสอยหยัง
อ่าเอาไหนซื้อยัง ซื้อได้ก็ได้วะ
จักไปทางใดแล้ว
เอา มาต้องกันบ่
ครับ
โอ้เลยไทยที่พวกเราเลย
ครับ
ดีแท้
<laughs> เอาสีนี่บ่
เอาสีไหนเนาะ
เจ้าบาทเจ๊
เก้าสิบบาท
สองอันไหม
เอาเอาเดียวพอ
เอาสองอันเด้
ครับ
ครับผม
เอาเดียวพอ
เอาสองอันเอาไปเพื่อ
ใส่หยังนี้
เออมันคิดว่ามันจะใส่เหมือนสิ พูดแล้วระดับรถหกล้อ
ครับผม
เก้าสิบบาท เราตัวทดลอง
เอาใส่น้ำกันเนาะ
ถุงมือหนังถุงมือยางบ่มีเนาะแบบใส่สอบรถ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ซื้อไปต่างประเทศเนี่ย
แม่นบ่
ครับ
โอ้
ต่างประเทศ
<laughs>
ไปประเทศไหน
ประเทศไอ้สวิตเซอร์แลนด์
โอ้ ดีนะโชคดีนะ
ครับ
เอาที่ไหนที่ไหน
กี่ตัวเก่งเว้ย
ไม่ได้หัวแล้ว
เออมาดมาด เออรถอีหล่านี่เตี้ยเนาะ
อืม
ที่ตัวสูง
ของลุงกับรุ่นนี้เนี่ย นี่รุ่นเดียวกันหมดเลยที่ให้ลูกชายใหญ่ไป
ขอบยังไว้ขอบสิบห้าสิบสี่
สิบหก
สิบหก
สิบห้าสิบห้า รุ่นเดียวกันเตี้ย
ไป
อันนี้เนี่ยสูงแต่สูงสูงนะครับมัน
อุ้ย
ไป
และก็ เนาะ
นี่อยากได้ตั้งพูดเจ็บวันเต็มไป
อ๋อ
ไป
ตั้ง
ตุ้มหู ให้ลูกสาว เก็บภาพ ทุกสถานการณ์ การเคลื่อนไหว <laughs> การเคลื่อนไหว เก็บภาพ เมื่อให้ลูกสาวเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
รู้สึกดีๆทุกวันที่มาโลตัส
สาธิตท้องจันทร์
เย่
พรุ่งนี้และเจ้าสิเข้าแต่งงอ
<laughs>
ใจเอ้ยมันถูกประหาร
โอ้ย
อ่ะไปเอามาใส่อีก
<laughs> อ้าวสาธิตด้วย
ผมทรมานน้ำตันหัวไฟ น้องมาจะสั่น
เออ
เอองามเลยเนาะ
เป็นแบบนี้เบิดหมู่บ้านเนี่ยงามเด้ล่ะ
บ่ลุงเก่งเขาเจ้าขายบ่บัดนี้
ขาย
ขายเฮ็ดขายได้เนี่ยนะ
อันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือก่อน
ไอ้
ถือก่อนวันที่
ก็ไอ้ซื้อแบบนี้
อ๋อ
วันที่วันที่สิบหกเดี๋ยวผมมาเอา
ลุงเก่ง
เออ
ถึงบ่ได้ลุงเก่งสิซื้อแบบนี้นะ
ก็ไอ้ซื้อแล้วแบบนี้อ๋อตอนนี้ยังก่อนนี่รอวันที่สิบหกว่าน้องสาวเพิ่นสิใจดีซื้อให้บ่จักล้านกว่าบาท
เออ
โอ้
หลังละบ้านนะหลังละล้าน
ย ล้านกว่าบ่
ล้าน ล้านแปด
อ๋อล้านแปดแสนพุ่นน่ะ
สองล้านไปเลย
โอ้ย บ่คือเห็นนั่นแหละ ลมๆแล้งๆ โอ้เว้า
คนเราคนเราตายเพราะปาก
โย
ตายเพราะปากคือ
ล้าน มาแต่ไสล้านว่าเนาะบ่ได้คิดเห็นเด้อ
นี่เอาอันเดียวปานเพิ่นสิใส่ของเพิ่นเบิด
ฮะฮะ
แล้วย่างมาซื้ออีกที
เออ อ้ายมันเพ้อ
<laughs> ลุงเก่ง
อืม
เขาพาไปใส่ต่อ
สบายดีสบายดีเด้อ เอฟ ซี หมดทุกทุกท่าน สบายดียามมื้อแลง จั่งใดสาธิตทองจันทร์
สบายดี สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทย มาเที่ยวโคราชพี่น้อง
หลานสาวพาเลาะ
นี่
หลานน้อย
หลานน้อย
เป็นญาติกับป่าปูเพิ่นออกมา
ฮะ
เป็นญาติกับป่าปูมา
บ่
อืมบ่
เออ
โอ้
จักความเลยฮู้ความเลย
เออ
เออ
โอ้ความ
ตลาด
อ่า
ถ้าถ้าพี่น้อง พี่น้องทั้งอ้ายนี่บ่ว่าไผจะสร้างเป็นน้องสาวเป็นพี่น้องทั้งอ้ายหมอหมอติดจ้องเลยแหละ
เออ
จ้องว่าเออเมื่อใดจะสิมาเมื่อวานอ้ายขับรถอยู่อ้ายขับรถขับรถตู้อย่างเร็วเลยหรอกว่า โทรหาอ้ายหกโมงโทรหาอ้ายลุง
อืม
ไปไงฮอดไสแล้ว ใกล้ฮอดแล้วมันเสร็จแล้วลุงก็สิเอารถนี่นี่นี่
อืม
สายน้ำน้องมาตกปลาไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย
เออ
โอ้คักกะลีเนาะ
อู้
ปลาปลาบึกรู้จักปลาบึกบ่ตัวละสองร้อยกิโล
อ๋อ โอ้ยๆๆๆเอออันนี้นี่บ่ลุง
เออ ตัวละสองร้อยร้อยกิโลแล้วก็
อ๋อ
น้อยสุดนะ
ป้าอยากเห็นเลยเนาะ
ปลาหมึกน้ำจืด
ปลาหมึกปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกตัวใหญ่ๆน่ะ
เออนั่นแหละ
อืมโธ่
ตัวตัวละสองร้อย
ตัวละสองร้อยบาท
เนี่ยพวกอ้ายเมื่อวานยุ่งนั่นแหละ
ได้บ่ล่ะ
ได้ ได้แปดสิบ แปดสิบกิโล
อ๋อโธ่
นี่นี่นี่ศูนย์อบตเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเอิ้นศูนย์อบต อืมไกลไกลไง ไกลโอ อาคารออกกำลังกายพุ่นน่ะเมืองไทยมีบ่โอ้ยเมืองลาวเจ้ามีบ่
บ่แล้วสิมีเนาะ ย่างไปได้ซื้อยัง
จนไอ้ยูทูบเบอร์บักยุทธเมืองนอกไอ้บักสีสีทันดอนพันนี่หยังนั่นน่ะ
ลุงก็เก่ง สิให้ออกกำลังกายจั่งใดแต่แรง แต่เอาแรงไปเกี่ยวข้าวอีกบ่
ปีนี้ก็สบายอยู่ดอกหน่อยนึง ฝากเกี่ยวเด้อฝากเกี่ยวเด้อเกี่ยวซาปัจจัยต่างเด้อ แม่นวะเจ้าว่าเออพี่น้อง
<laughs>
เมืองไทยมันอากาศเย็นสบายครับพี่น้องเอ้ย
เออ
เย็นจนหน้าแดง
<laughs>
โอ้ยโนนยางบ่
นั่นแหละ ไอ้ก็บ่อยากกินแต่แห่งอยากน่ะ
เออ
คิดฮอดอยู่บ่
เออคิดฮอดแบบมันอยากน่ะ นี่เก็บมาจากบ้านเฮา
หึ
เนี่ยเก็บมาจากบ้านเฮา พอดีที่มันเลี้ยวเข้ามานี่มันให้เลี้ยวเข้ามาให้เฮาซื้อของ
เออ
นี่นี่เนื้อย่างเกาหลี
เออ โอ้
เออ ส่วนอ้ายของเจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อ
สวัสดีตัวส่วนอ่าคนอยู่บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว
อ่า เลาะชมบรรยากาศบนท้องถนน อยู่จังหวัดนครอันนั้นอยู่จังหวัดโคราชสีมา
เออ
นครราชสีม
เอออยู่
โรงเรียน
า
นคร
อันนี้โรงเรียนโคกป่าหวาย จังหวัดจังหวัดนครราชสีมา
เว้า เว้าไปแม่นสิบ่
อ๋อ
โคกบ่บายเลยนี่
เออ
เอ้ามีสิบ่โคกบ่บาย
นี่ โคกไม้โคกใหญ่โคกอหย่างนี้เบิดเนี่ยมันก็ซื้อกันเนาะ
เออ
โคกอีหยังเนาะผมอ่านอยู่เมื่อคืนนี้
เอ้าโคกบ่บายนี่พี่ก็มีเลยพี่น้อง
มีมี
ว้า กินลมชมวิวเย็นคักกะลี
ไฟขึ้นไต่ไปใช่ปะ
มันออกเอง
อันนี้มันไฟฟ้าบ่ลงเก่ง
อัตโนมัติไฟฟ้านั่นน้องยังรู้ว่าไฟฟ้ามันออกเองแล้วเขาไม่ได้เปิด
เขาเจ้าติดตั้งไว้
ถ้าถ้ามันมืดมืดแล้วเพิ่มมันติดทำงานเอง ยางรถแล่นเขาอุโมงค์เตี๋ยมันจะเปิดอัตโนมัติของมัน
เออ ร้านโมบาย
ปรับกล้องเนาะ
ไทย รถไหล
เอาบ่โอ้ไฟแสงสีออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยคักกะลีอันนี้น่ะ
อืม
โอ้กระบองใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยทั้งสองข้างเลยหงเฮืองเรื่องเหลือมาลีนี่น่ะเนาะน้องเก่ง
คลิปข่อยว่าบ่ต้องดังถึงไทยหรอกเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ไทยแล้ว
บ่ เดี๋ยวนี้บ่ดังฮอดไทยแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ข่อยอยู่ไทยแล้ว
ข่อยมาอยู่ไทยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมาอยู่ไทยแล้ว
อันนี้น้องแชร์ไวไฟนะ
บ่เร็วอัดคลิปอยู่ซื่อนี่แล้วอัดคลิปไว้แล้วก็มาเบิ่งอยู่บ้านจ้า
สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้องเออลุงเพิ่นพาเที่ยวชมภาพบรรยากาศบนท้องถนน
ไส <laughs> สบายดีสบายดีสวัสดีจ้า
สบายดี สบายดี
เดี๋ยวไปเที่ยวกันพี่น้องกาสีค่ำๆเนี่ยได้พี่น้องไงออกจากบ้านมาเนี่ย
เดี๋ยวไปฮอดเซเว่นนี่เปลี่ยนไอ้ฟิล์มเลย
ใส่
น่ะที่มันแตกอ่ะ
โทรศัพท์นี่
อืม
อู้จ่อยๆทางนี้ทางนี้เธอ
โอ้
เออเห็นบ่
ยดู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 
แงบ
อ๋
เอ้ย
เออ
อคากะลีนี่นะน้องเก่งแบบนี้แล้วน้องมังนะ
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ
เบิ่งที่ละท่าถนนเมืองไทยไทยเบิ่งนึงเพิ่นเบิ่งแนวมานะเอ้ย
เอ้ ย
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนถนนเว้ย
<laughs>
<laughs>
คากะลีแต่
ไอ้เส้นนี้
บ่
เส้นเส้นนี้จากโคกพะหวายไปเซโนนะพี่น้อง
เออ
บ่เว้าอีหลีลุงเก่ง
ฮะ
เส้นนี่นั่นขอยืมอ่ะคอนี่ก็จักเส้นน่ะมาตั้งอยู่โคกประวายนี่
ไอ้ยูยูยูทูบเบอร์ลาวไอ้เขาบอกว่าพี่น้องไอ้คนไทยเป็นอย่างคือไอ้ถนนดีๆคือทุบทิ้งอันที่ทุบทิ้งผมขอยกไว้บ้านผมซะ <laughs> จะเอาไว้ไว้อยู่ลาวนะ
<laughs> ขอดิ
เออเดี๋ยวผมสิไปขนเอาเองดอกว่าสั้นผมเอาไว้ลาวว่าสั้น
โอ้หลานสาวพาซิ่งคากะลีพี่น้องเกิดเยอะเกิดเยอะสุดยอดเลยถนนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยแบบบ่มีบ่อนติเลยอะนะ
เออเบิ่งแต่รถแล่นก็ฮู้แล้วว่า
โอ้ยสุดยอดเลย
บ้านจัดสรร
โอ้ ยคักเนาะบ้านจัดสรรเนาะ
แบบเดียวกันหมดเลย
อย่างเบีย
อ๋อ
ไว้
นางฟ้าตอนนี้ไอ้ลุงกำลังจะไปส่งพ่อกับแม่เด้อตอนนี้ขี่รถออกมาแล้วว้ายนี่โค้งหนึ่งโค้งนี่โค้งผู้ใดว่าชินนะปีดนะยังว่านั่นน่ะโค้งนี่
อะ
โค้งนี่ผู้ใดบ่ชินน่ะ
หมู่บ้านจัดสรรนี่
หมู่บ้านจัดสรรอีกแม่นบ่นี่
นี่
แม่น
หอพักเออบ้านยายสันบ้านยายสันหลาย
หลานซื้อนี่บ่ลุงเก่งแบบมือหนึ่งเลยบ่รถนี่
ไหน
หลานเพิ่นซื้อนี่
เออเมื่อหนึ่ง
โอ้มันยังลุงเก่งนี่น่ะ
สะพานขามข้างล่างเขาอยู่เด้
ฮะ
ข้างล่างเขาแลนเนาะเขาก็เฮ็ดขามบุญแลนขึ้นไปบุญ
อันนี้
เออ
เออโอ
อู้คนน่ะเห็น้นั่น
ยพี่น้องเอ้ยอ๋อคักแท้แต่ก่อนเคยเห็นแต่ในคลิปบอโบนี่นะ
สุดยอดสุดยอดสวยงาม
เออ
อุ้ย
เออเห็นบ่
มาแล้วบัดนี้มาพี่น้องเอ้ยมาแล้ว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 
เห็นตัวจริง เห็นตัวจริง
เห็นแล้ว
ว่าไหนบ่รถแล่นอยู่บ่ <laughs> รถแล่นอยู่เสาไฟฟ้าน่ะเมืองลาวมีบ่ <laughs> รถแล่นถึงเสาไฟฟ้า
ป๊าสุดยอดเลยนี่นะอู้คัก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 แล้วลุงเก่ง
รถแล่นอยู่เสาไฟฟ้า
คุ้มไปเลยเนี่ยนะลุงเก่งไง
เนี่ยเอาแต่ถนนนี่เห็นเห็นแต่หลุมบอล
ว้ายคัก
พอหลุมปุ๊บเขาก็มาปาปั๊บ
เออเขาไปป้าตอนในรถได้หลายนี่
เขาปาเขามีแนวกั้น
ปะ
เออเขามีแนวกั้นไว้
ยอด
เปิดไฟแวบแวบแวบเนาะ
สุดยอดเลย
น่ะเขาจะกั้นไว้แบบนั้นแหละนี่นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าแสดงว่าเขาเห็นอหย่างดิ
อืม
เออ
เนี่ยเพราะว่าเพราะว่า
มี เขาเตือนไว้แล้ว
เพราะว่าพอตัดพอตัดต้นไม้ขนต้นไม้ก็เฮ็ดอหย่างกลาง
อ่า
อ๋อไอ้ติดอันนี้นี่นี่นี่ติด
เออ
ไอ้เหลี่ยมๆเนี่ย
เห็นลาวเห็นลาว
เออ
เออ
ลาวบ่เนี่ย
เออเฮ็ดลาวแต่ลาวจับก็ได้
เออ <laughs>
<laughs> อย่าอย่าให้ติ
เนี่ยเขาเอิ้นเมืองนอก
โอ้โห
นั่นน่ะเขาติดลาวอีหลี
ป้า
เนี่ยเวลาเขาเฮ็ดอิหยังปุ๊บเขาสิมีแนวมากั้น
โอ้ สวยงามอะดิ เสียที่แต่ค่ำก่อน
อืม
ภาพก็สิมืดๆแหน่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าแบบออกมากลางวัน
มาแต่เช้าบ่ได้มามาแต่เช้าบ่ได้โชเฟอร์เจอนนย่างไปวางยาน้องสาววางยา
ซูเปอร์
สุดยอดอะดินี่
นี่นี่เนี่ยนั่นน่ะไอ้อีหลีอ่ะเขาเขาติดอันขาวๆอีหลีติดลาว
เออ
นี่นี่ไอ้
อืม
ไอ้แม่ตัวน้อยเฮ็ดงานอยู่นี่เซเว่นเซเว่น
บ่
ศูนย์ศูนย์กระจายสินค้าเซเว่นนี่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 แม่ตัวน้อยนี่
เออ
ขี่รถนี่บ่มานะ
เออน่ะศูนย์กระจายสินค้าโอ้น่ะไปฮอดมุกดาหารลาวพุ่นน่ะ
อืม
มีรถมารับไป
สิ สินค้าเพิ่นน่ะนะ
เออ
เพิ่นเที่ยวมาน่ะ
ว่าเพิ่นก็มาแต่เช้าหาลางเที่ยก็มาตีสามครึ่งตีสี่ก็มีช่วงนี้มันไปมันมาที่ห้า
ผัวเพิ่นเด้
รอเพิ่นเข้าแปดนี่ก็ตลาดนี่ตลาดดอนขวง ดอนขวาง
บ่อึดแต่แนวซื้อเนาะลุงเก่งเนาะเสียที่เสียที่แต่
เปิด บ่มีแต่มีเงินซื้อของเขาน่ะนั่น
เออ มีเงินสบายมากเลยอันนี้น่ะ
ตลาดดอนขวาง
แล้วเราก็ย่างเข้าไปบ่มีน้ำคำน้ำนั่นคือไอ้บะที่เราย่างไปเด้
หึ
เป็น